มื้อนี้วันมาฆบูชาครับ เฮามานามาปล่อยปลาครับผม เฮาปล่อยปลากลางแดดครับมื้อนี้ แต่ว่ามันก็บ่ได้ฮ้อนหลายปานใดครับ ทางล่างมันก็เย็น ตอนนี้ก็สิพาพี่น้องไปเอาบักม่วงครับ ฮ้อนๆจั่งซี้กินบักม่วงคือสิแซ่บพี่น้องเอ้ย มากินส้ม มันคือสิแซ่บซั้นเดะ มันฮ้อน ครับ บักม่วงกำลังเป็นครับ นี่ตอนช่างเพิ่นมาเฮ็ดเรือนก็ว่าหม้องนี้ไปกินน่ะ มันก็หมากบ่ทันได้ใหญ่ปานใดครับ นี่อย่างที่พี่น้องเห็น มันก็พอได้กินอยู่นี่ ซิมก่อนเด้อ บางเทื่อ กินสดๆอยู่ต้นจั่งซี้มันก็แซ่บแซ่บคือกันเด้พี่น้องเอ้ย ทุบ มันได้ อีกอารมณ์หนึ่ง บ่ทันได้ใหญ่ปานใดครับ มันนี่แซ่บเลย ได้อีกอารมณ์หนึ่งครับ
กินอะไรอ่ะ กินด้วย อร่อยไหม
จิ้มจ้ะ เป็นไงบ้างครับ กินตอนต้นมันค่อยอร่อย
ให้ต้นปีนต้นไม้ขึ้นไปเอาได้ไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่เป็นไรมันตัวเล็ก
ไม่ใส่เหมือนเนอะ
แล้วแล้วแล้ว พี่
ฮะไม่ครับ นี่นะ เดี๋ยวว่าทางนี้ครับ เข้าร่ม โส้นพี่กันหลายเติบเพื่อนครับ ตอนกับบ่ทันได้แบบใหญ่หลายคักปานใดครับ เพิ่นก็พอกินส้มดีๆนี่แหละครับ เดี๋ยวไปกินส้ม ยามมื้อเว้นตอนเที่ยงซื่อครับผม ตอนนี้เราก็ได้3
สี่
หรือ4หน่วยแล้วครับ หา
โยโย่
อ่ะลงมาลงได้เปล่า
โยโย่
นี่ครับ มันก็พอได้กิน มันบ่ทันได้ใหญ่ปานใดครับ
แล้วตอนนั้นเจอสองลูก ฉันทำให้เราต้น เราต้องไป
เอาหนูข้ามเลย
ไม่เป็นไร ว่าตัวเล็ก
เฮ็ดออกดีดี โอ้ย
กินกับจานมะม่วงครับ
โอเคแล้ว
มากินมากินมากิน
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ไปเดี๋ยว น้ำปลา ไม่ต้องใส่หลายครับถ้าใส่หลายนี่เข้ม ผงนัวรสดี จักหน่อยหนึ่ง น้ำตาล ใส่หลายก็สิหวานโพด
มันแดดไล่แล้วมึงเจ้าเขามาที่มันแดดไล่ฮ้อน
เอ้าถ้าลืมบักพริก
เป็นไก่ย่างห้าดาว
ลืมบักพริกพี่น้อง
ปลาก็ตายพอดี
ถ้าบ่มีบักพริก เราใส่บักไหนนี่แทน
ไม่มีพริกเหรอคะ
แม่หน้าแทนเลยไม่พริก
พริกป่นเหรอ
พริกป่นไม่มีใส่พริกนี่นะ แลล่มเดียว ม่วงหมด
ตัวเองทำอะไรตัวเอง เห็นสิ